ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
การขอขมาของข้าพเจ้า
การขอขมาของข้าพเจ้า
ให้ถึงแก่เราบุคคลทั้งหลาย
ให้ถึงแก่เหล่าบุคคลทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
มีปู่ย่าตายาย
มีปู่ย่าตายาย
มีลุงป้าน้าอา
มีลุงป้าน้าอา
มีสามีภรรยา
มีสามีภรรยา
มีลูกมีหลาน
มีลูกมีหลาน
มีญาติพี่น้อง
มีญาติพี่น้อง
มีเพื่อนสนิทมิตรสหาย
มีเพื่อนสนิทมิตรสหาย
มีครูอาจารย์
มีครูอาจารย์
มีพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย
มีพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย
มีเทพเทวดาทั้งหลาย
มีเทพเทวดาทั้งหลาย
มีเหล่าชาวทิพย์ทั้งหลาย
มีเหล่าชาวทิพย์ทั้งหลาย
มีเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
มีเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สิ่งใดที่ข้าพเจ้า
สิ่งใดที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ที่ได้เจตนาก็ดี
ที่ได้เจตนาก็ดี
และไม่ได้เจตนาก็ดี
และไม่ได้เจตนาก็ดี
ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี
ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี
ทั้งในอดีตและปัจจุบันก็ดี
ทั้งในอดีตและปัจจุบันก็ดี
ขอให้เหล่าบุคคลทั้งหลาย
ขอให้เหล่าบุคคลทั้งหลาย
ขอให้เหล่าพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย
ขอให้เหล่าพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย
ขอให้เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย
ขอให้เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย
ขอให้เหล่าชาวทิพย์ทั้งหลาย
ขอให้เหล่าชาวทิพย์ทั้งหลาย
ขอให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จงอดโทษ
จงอดโทษ
จงอภัย
จงอภัย
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะสำรวมระมัดระวังต่อไป
จะสำรวมระมัดระวังต่อไป
นี่แหละคือการแก้กรรมที่เราตั้งใจขึ้นมาแล้วก็ตั้งใจใหม่ทีนี้ระลึกไว้ว่าเราจะไม่แสดงสิ่งพวกนี้ออกไป
สาธุ
ที่เราประกาศออกไปทั้งกายวาจาจิตเนี่ยแสดงว่าวิบากนั้นก็จะ หายไปแล้วนี่ว่าสำรอกความผิด แต่ไม่ใช่พูดแล้วไม่ทำตามนะสำรวมนะต่อไปนะต้องสำรวมนะเน้นไว้ก็มีสติเรียกว่าเวลาอารมณ์เกิดพวกนี้เกิดขึ้นก็ทักมันทีนี้ เนี่ยการทักอารมณ์การให้ความรู้จิตพอเข้าใจเนาะ
แล้วกรรมจากการพาคนไปทำแท้งอย่างเงี้ยค่ะจะแก้ไข
นี่แหละขอขมานี่แหละใช่
ด้วยวิธีนี้ขอขมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ขอขมาและอุทิศบุญให้จิตด้วย
ให้จิตดวงนั้นที่เราเคยไปพาเขาไปทำแท้งโอเคตามนั้น
ใช่ ใช่ อย่างน้อยขอมาถ้ามันยังคาจิตอยู่ให้ต่อกัน7 วันหรือสำนึกไปเรื่อยๆจนเห็นมันคลาย
อ่า อ่า
มันจะมีความรู้สึกเราเองว่ามันคลายออก
อืม
นั่นแหละแสดงว่ามันดับไปแล้ว
ค่ะสาธุค่ะ